มาติดตามข่าวกันต่อค่ะ เริ่มกันที่ภารกิจนายกรัฐมนตรีเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ กระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ พร้อมเร่งดำเนินโครงการความร่วมมือที่ค้างอยู่ให้เป็นรูปธรรม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.พร้อมด้วยพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมและเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและคณะออกเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการแล้วเพื่อกระชับความสัมพันธ์รวมถึงกำหนดวิสัยทัศน์ความร่วมมือไทยจีนระยะต่อไปโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีจะเข้าพบและหารือทวิภาคีกับนายหลี่เค่อเฉียนนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนจีนพร้อมร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลงและบันทึกความเข้าใจสี่ฉบับคือบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการจัดตั้งธนาคารชำระดุลเงินหยวนในไทยความตกลงทวิภาคีแลกเปลี่ยนเงินตราสกุลหยวนและบาทบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและธนาคารแห่งประเทศจีนและบันทึกความเข้าใจเกี่ยวกับความร่วมมือทางวิชาการด้านทรัพยากรน้ำและชลประทานจากนั้นจะเข้าเยี่ยมคารวะประธานสภาประชาชนแห่งชาติจีนและประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีนก่อนเยี่ยมชมศูนย์ควบคุมรถไฟแห่งประเทศจีนและจะทดลองนั่งรถไฟความเร็วสูงจากสถานีรถไฟทางใต้แห่งกรุงปักกิ่งไปยังนครเทียนจินด้วยทั้งนี้คณะของนายกรัฐมนตรีจะเดินทางกลับถึงประเทศไทยในช่วงค่ำวันพรุ่งนี้